โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมปริญอยู่กับช่อง prin and plai นะครับ ก็หลังจากวันจันทร์ที่ แปด นะ ทางรายการ T-POP Stage อ่ะ เออ ได้ออกมาประกาศคะแนนของ T-POP Top Chart นะ เออ คะแนนก็ผลออกมาแล้วก็จะมี หนึ่งถึงห้า อันดับแรกก็จะเป็น Three Man Down แจ็คแฟนฉัน แล้วก็เพลง Undo ของป๊อปปองกูล X Wonder Frame แล้วก็มี บี เอ็น เค ที่ได้ที่สี่ แล้วก็มี โฟร์ อีฟ นะ ซึ่งเขาก็แจกแจงคะแนนออกมาให้เราดู ผมอ่ะก็เลยมานั่งดูลองวิเคราะห์ดูว่าคะแนนสัดส่วนที่เขาแจ้งตอนรายการตอนแรกว่าผลโพลคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Music Stream คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Spotify นะ แล้วก็พวกวิดีโอจาก YouTube อะคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยเราจะมาลองดูกันว่าเขาอะคิดยังไง ไม่ใช่คิดยังไง มาดูว่าหลักการว่าคะแนนดิบๆของเขาอะจริงๆเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างเช่น Three Man Down เนี่ยที่ได้อันดับหนึ่งอะคือผลคะแนนออกมาได้ประมาณ หกพัน กว่านะ แล้วก็แต่จริงๆในผลโหวตอะได้ผลโหวตอะได้ หมื่นแปดพัน ซึ่งเราต้องมาดูกันว่าเขาอะคิดคำนวณยังไง ซึ่งเดี๋ยวผมอะจะทำตารางขึ้นมาให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูตารางที่ผมทำก่อนเทียบคะแนนก่อนนะ และเดี๋ยวผมจะค่อยๆแจกแจงไปทีละสเต็ป โดยที่คะแนนดูเทียบตารางของผมก่อนนะ โพลของคะแนนโพลนะครับ ผมกรอกลงมาก่อนเลย แล้วก็ อ่าโอเค คะแนนตารางตามนี้นะ แล้วดูคะแนนว่า อ่าโอเค ผมไล่โพลแล้วตรงนะคะแนนดิบ ซึ่งโดยอัตราส่วนเรามาเริ่มกันที่โพลก่อน โดยอัตราส่วนอ่ะเขาคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยเราก็ต้องดูวิธีว่า หกพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดหกห้า คะแนนเนี่ยของ Three Man Down เนี่ยคูณกลับไป สามสิบหก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้เป็นคะแนนดิบ ผมจะเรียกคะแนนที่เราโหวตว่าคะแนนดิบนะ คะแนนดิบอะได้เท่าไหร่ ทีเนี้ยผมก็คูณกลับไปก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ทั่วไปว่า หก หกพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดหกห้า เนี่ยคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคิดเป็นเท่าไหร่ ซึ่งผมคิดคะแนนดิบออกมาได้ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะ ซึ่งตัวนี้เราจะเทียบได้ไง ผมอะได้แคป เอ่อ ได้แคปผลโหวตตอนที่ก่อนที่จะเริ่มปิดคะแนนนะ ซึ่ง ซึ่งไม่ได้แคปตอนเวลานั้นเป๊ะ แต่คือแบบอีกแป๊บเดียวก็คือใกล้เวลา ซึ่ง ซึ่งได้คะแนนตามนี้ครับ นี่คุณดู Three Man Down ดูคะแนนที่ผม ผมคิดออกมาได้นะ กับคะแนนนี้ก็คือใกล้เคียงกัน ซึ่งก็คือ หมื่นแปด หมื่นแปดหนึ่งร้อยสามสิบแปด กับ หมื่นแปดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งต่างกันนิดเดียว ซึ่งแปลว่าโอเควิธีการคิดของเขาคือการคิดย้อนกลับ เพราะฉะนั้นสำหรับการโหวตคะแนนโพลใน Facebook เนี่ย ก็คือ หนึ่งโหวตคะแนนดิบอะเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า คะแนนที่เขามาคิดคะแนนนะ ซึ่งเขาอัตราส่วนเต็มๆเลย พอทีเนี้ยผมก็ใช้หลักการเดียวกันกับการคิดของ Spotify และ YouTube อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตาราง ผมมาคูณย้อนกลับมาเป็นเป็นคะแนนเป็นคะแนนดิบ ซึ่งตอนแรกอ่ะทางรายการอ่ะบอกว่า Spotify กับ YouTube เนี่ยจะคิดเป็นเหมือนยอดคนฟังและยอดคนดู ซึ่งผมอะลองลองคูณย้อนกลับไปนะ ซึ่ง ผมลองคูณดูอะ สำหรับ Three Man Down ใน Spotify อะ คะแนนดิบอะคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองเจ็ด ซึ่งผมอะไม่สามารถตอบได้ว่า หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พวกคะแนนเหล่านี้ที่อยู่แถวคะแนนดิบของ Spotify และ YouTube เนี่ย เป็นคะแนนเป็นจำนวนวิว หรือเป็นจำนวนนาทีที่เขาดูหรือเป็นจำนวนชั่วโมง พอทีเนี้ยแต่หลักการเดียวกันคือ หนึ่ง คะแนนดิบเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ของ Spotify แล้วก็ของ YouTube เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดห้า ซึ่งผมอ่ะมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปคูณค่าอะไรต่ออย่างเช่น อย่าง Three Man Down ฟังใน Spotify เนี่ย หมื่นห้าพัน คะแนนดิบนะ แต่ YouTube คือ เจ็ดพัน เจ็ดพัน คือ เจ็ดพัน วิวในหนึ่งสัปดาห์ มันเป็นไปไม่ได้ แปลว่ามันต้องเป็นค่าตัวอื่นอาจจะเป็นจำนวนชั่วโมง ซึ่งถ้าเป็นชั่วโมงก็คือคูณตัวนี้ไปอีก หกสิบ เป็นจำนวนนาที ซึ่งผมเข้าใจว่าตัว Spotify เนี่ย กับตัว YouTube เนี่ยเขาน่าจะทำหน่วยเทียบเป็นหน่วยเดียวกัน ซึ่งอาจจะเป็นนาทีหรือ หรือเป็นอย่างอื่น ซึ่งตัวนี้เป็นคะแนนที่เราไม่สามารถเข้าไปดูได้ เพราะว่าเราไม่รู้เขาคิดจากตัวไหนนะ ก็การคิดคะแนนก็ประมาณนี้ ซึ่งมันก็ยังมีส่วนที่คิดว่าทาง T-Pop Stage ควรออกมาแจกแจงนะว่าแบบ เอ่อ ยอดวิวก่อนเริ่มโหวตเป็นคะแนนเท่านี้อะไรเงี้ย เขาควรจะมีวงเล็บให้นิดนึง ผมว่ามันจะทำให้การแสดงคะแนนน่ะมันกระจ่างขึ้น หรือ หรืออย่างน้อยออกมาบอกก็ได้ว่ายอดวิวเท่านี้อะไรเงี้ย ผมจะได้ลองมาคำนวณดู สำหรับคลิปนี้ผมก็มาสรุปการทำคะแนนของทาง T-Pop Top Chart ไว้ประมาณนี้นะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะว่าผมอาจจะคิดผิดหรือคิดถูก อันนี้ผมแค่แสดงความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ แล้วก็ผมจะคอยอัปเดต เกี่ยวกับวงการ T-Pop อาจจะมี reaction หรือเป็นข่าวหรืออะไรที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ผมจะเอามาเสนอนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวไปแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย